สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับใครนะคะที่ชอบกินผลไม้ดอง แต่ว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนเนาะ วันก่อนนะแนนไปเจอลูกฟักแม้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาดองกินแทนผลไม้เปรี้ยว วิธีทำนะคะก็คือง่ายมากๆ ประมาณ 1-2 คืนก็กินได้แล้ว นี่นะคะ วิธีทำก็ ล้างนะคะ ลูกฟักแม้วให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆที่เราชอบเลย พอล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็เอามาพักสะเด็ดน้ำไว้ในตะแกรงเนาะ ส่วนน้ำดองนะคะแนนก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูที่เขาปรุงรสมาแล้วนะคะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวหวานเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบรสเค็มก็สามารถปรุงเกลือนะคะ ใส่เกลือเพิ่มไปได้ นี่นะคะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็เทไปให้ท่วมเลย แล้วก็ปิดฝาตั้งไว้ข้างนอกนะคะ ประมาณ 1 คืนถึง 2 คืนก็กินได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในตู้เย็น
ประมาณ2 คืนก็จะมาดอง
ลองเอาไปทำตามดูนะคะ แนนว่ารสชาติอร่อยกว่ามะม่วงดองอีก กรอบมาก
ดองกับน้ำส้มสายชูเขาจะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆ ใครที่อยากกินผลไม้ดองอ่ะ กินแทนกันได้เลย อร่อยมาก เปรี้ยวกรอบ หวานนิดๆ